สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่านะครับกับเกม NewMiniBattle เนาะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอิสริยาภรณ์นะครับเดี๋ยวจะให้พี่ตั้มอธิบายแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเล่นมานะครับมันไม่ค่อยจำเหมือนกันเนาะแล้วก็พวกพี่ๆอื่นๆที่เขาพลังเยอะเขาก็ไม่ค่อยจำเหมือนกันนะครับ โอเคพี่ตั้มเริ่มเลยเข้ามาที่ห้องทำแร่ป่ะพี่
ครับผม สวัสดีครับ
อ่าฮะ
สำหรับอิสริยาภรณ์เท่าที่ผมรู้มา มันต้อง ทำการผสม
อ่าฮะ
แล้วก็ จะมีบอกคร่าวๆไว้ว่าอันไหนที่สามารถหาได้บ้างจากที่ไหนบ้าง ขึ้นต้นมาก็อย่างเช่น
มีทั้งนามมีทั้งกิวเลยนะ
อิสริยาภรณ์กิลจะสามารถจากร้านค้าในกิล
อ่า อันแรกใช่ป่ะเฮ้ย
ต้องคอย
อันสีเขียวใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นมันจะเป็นสีเขียวครับสำหรับในการผสมขั้นแรก
นี่ ผมกดขึ้นละ
แล้วก็จะมี
อิสริยาภรณ์ดีเด่นใช่ไหม ใช่ป่ะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็จะมี เป็นสามารถหาได้อีกทางหนึ่งนะตอนนี้ก็คือ ในพันต้า
พันต้าพลังไฟใช่ไหม
เขา พลังไฟเขามีขายอยู่
อ่าฮะ
ชิ้น10 พันต้าแล้วก็
10 เหรียญเหรอพี่
อีกกรณีหนึ่งที่หา อิสริยาภรณ์ดีเด่นได้นี่ก็คือ บางครั้งทางเกมเขาจะเปิดเป็นร้านค้าขึ้นมาขายใช้เพชรในการซื้อ
อ่าฮะ
และในการผสมก็จะเป็นผสมตามส่วนที่เขาบอกเรากดเข้าไปดู
นี่นะครับต้องเข้ามาที่สังเคราะห์อิสริยาภรณ์นะครับถึงจะเห็นเนาะ
ข้างใน ใช่
นี่นะครับ
ใช่ครับเข้าไปในนั้น แล้วเราอยากได้อันไหนเราก็กดแล้วก็หาของตามที่เขากำหนดมา แล้วก็เอามาผสมได้ ส่วนอันต่อไป อันที่พอหาได้นี่คืออิสริยาภรณ์ประลอง เท่าที่
อิสริยาภรณ์ประลอง
ผมเคยหาได้นี่ มันจะมีข้างใน ชั้น ข้างในชั้น
ลงชั้นใช่ไหม
ใช่ลง
สถานการณ์ลึกลับแห่งความตายนะครับ
อันนี้ก็ยังจะพอเจอในช่วงมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับแบ่งเลเวล1 ถึง 10
เป็นอิสริยาภรณ์อันไหนพี่อิสริยาภรณ์ยอดเยี่ยมใช่ป่ะแล้วก็
1 ถึง 10
ยิ่งใหญ่ใช่ไหม ยิ่งใหญ่ดีเลิศใช่ป่ะ
น่าจะเป็นตัวรวมของอิสริยาภรณ์เงินทองอะไรพวกนี้ครับที่จะหาได้
อ๋อ
พอเลเวล10จากในด่านเลเวล10ขึ้นไปนี่ก็ น่าจะได้เป็น อิสริยาภรณ์ราช ที่เป็นรูปถ้วย
อ๋อ
ที่จะสามารถหาได้
ที่เป็นรูปถ้วยใช่ไหมอันไหนวะเป็นรูปถ้วย เดี๋ยวนะ ถ้วยก็
อันที่เป็น ถ้วยทองแดง
จะอยู่ที่นามใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้วยก็จะอยู่ที่นาม ชื่อของมันชื่ออะไรนะอิสริยพร
อิสริยาภรณ์ราช
นี่ไงอิสริยาภรณ์ญาติอันนี้นะครับผม ที่สามารถ drop ที่ชั้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับนำมาใส่
ต้องลงถึง ชั้นที่10อะพี่
ว่าจะเอาไว้ผสม ส่วนใหญ่จะ drop อยู่ที่ชั้น10ขึ้นไป
อ๋อ โอ
แล้วก็อีกอันนึงนี่ก็จะเป็นอิสริยาภรณ์ท้าทาย
อิสริยาภรณ์ท้าทายอันไหนอะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงช่องท้าทายอยู่ตรงนี้นะครับนี่
อิสริยาภรณ์ ช่องท้าทาย แล้วก็ไออิสริยาภรณ์ผู้ฝึกงานเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเลย ได้มาเนี่ยมันจาก ทำ quest บ้างแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าขายของบ้าง
อิสริยาภรณ์ฝึกงานนี่คือช่อง ท้าทายใช่ป่ะ
ใช่ครับช่องท้าทาย
ช่องท้าทายอันสุดท้ายป่ะพี่หรือว่าสองอัน อัศวินยอดเยี่ยมเนี่ยเหรอ
ครับผม
แล้วก็อัศวินวิสามัญใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อนี่มันเป็น
อันที่สามารถ
อันนี้เป็นอันสูงสุดแล้วใช่ป่ะ
อันที่ อันที่ขึ้นชื่อว่าอิสริยาภรณ์เลยกับ อิสริยาภรณ์ผู้เชี่ยวชาญ
อันที่ขึ้นว่าอิสริยาภรณ์ผู้เชี่ยวชาญก็คืออันแรกใช่ไหม
อิสริยาภรณ์ อ่า
อันแรก drop ได้ที่ไหนนะพี่
แล้วก็ อันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็น quest สุ่มขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับว่าพวกนี้จะใส่ตามช่องไหนนะฮะตอนนี้คือบอกวิธีหาแล้วก็วิธีผสมนะครับผม
บาง
ใช่ไหม
ในเรื่องการนี่ก็คือตามที่ในเกม fix มาเลยครับว่า เราต้องการ up ขึ้นยิ่งเลเวลสูงก็จะต้องยิ่งใช้ของเยอะ
ต้องอัพเรียงกันไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ต้อง up เรียงตามลำดับครับ
นี่ครับสมมุติว่าอันนี้เป็นสีฟ้านะครับเราก็ต้องอัพจากสีฟ้าไปหาสีม่วงนี่นะครับเรียงมาจนถึงสีส้มใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วเราก็ต้องดูด้วยใช่ไหม
และใน นะฮะและในบางครั้งนี่สีส้มเนี่ยสามารถเอาไปทำอิสริยาภรณ์ชั้นสูงได้อย่างพวก อิสริยาภรณ์บรรดาศักดิ์หรือไม่ก็อิสริยาภรณ์ราช
อ่าฮะ
จะใช้ส่วนผสมชั้นสูงเลยครับ ถ้าลองกดเข้าไปดูสังเกตดูแล้วเราจะเห็นว่ามันใช้ส่วนผสมเป็นอิสริยาภรณ์แบบอื่นแต่เป็นชั้นสูงสุด
อ่าฮะ
นะฮะ
และ
ต่อไปก็นะครับช่องที่จะใส่
ช่องที่จะใส่ โอเคเดี๋ยวกดเข้าตัวละครผมก่อนก็ได้อ่ะ
เข้าไปในหน้าตัวละครเนี่ยครับ
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่น้องจะงงหรือเปล่านะครับถ้าคนที่ทำมาตั้งแต่รอบแรกเนี่ยคุณจะได้เห็นนะครับว่ามันจะเปิดช่องไหนก่อนแล้วมันจะได้ใส่อะไรก่อนเงี้ยเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วค่อยหามาใส่อีกทีนึงนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมมีอยู่ 6ช่องนะครับของพี่ตั้มเนี่ยจะมีอยู่7นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของพี่ตั้มควบคู่กับของผมไปด้วยนะครับ
อยาก ครับ
โอเค มาที่รูปแล้วพี่
ตอนนี้ อย่างที่ผมมี
อ่าฮะ
บนสุดตรงกลางด้านบนสุด
ตรงกลางนะครับ
จะเป็น อิสริยาภรณ์ระลึกถึง หามาได้จากที่ไหน
ของผมนี่เป็นอ๋อระลึกถึงแห่งชาติป่ะพี่หรือว่า
หามาได้จาก การสั่ง
เอาแบบสูงสุดเลย
ตอนนี้ที่คืออันที่ผมใส่เนี่ยเป็นอิสริยาภรณ์ระลึกถึง 11/11 ครับ
เอ้ยงั้นผมกดกลับแล้วไปดูที่ในอิสริยาภรณ์ดีกว่ามันจะได้เห็นเป็นของพี่ ถ้ากดกลับเข้ามานี่ ต้องเข้ามาที่ไหนนะพี่อันแรกอะ ที่พี่ใส่ ชื่อว่าอะไรนะ
ระบุเป็นรูปไหม 11.11
ไม่ถ้าเข้ามาที่ในห้องสังเคราะห์อิสริยาภรณ์อ่ะมันจะอยู่ช่องไหนอยู่ช่องบรรดาศักดิ์หรืออะไร
ช่องเทศกาล
ซ่อง <laughs> ซ่องเฉยเลยเทศกาลนี่นะครับช่อง3เนาะพี่ใส่อันไหนอ่ะมีอยู่10อัน
ช่อง ของผม ที่ใส่นี่คือ
อ๋อนี่ไงอันที่3ใช่ไหม
อิสริยาภรณ์ที่ระลึกถึง 11.11 ครับ
อ่าฮะพลัง5,600นะครับ
ครับ แล้วก็อีกอันนึงทางด้านซ้ายถัดมา จะเป็น อิสริยาภรณ์แห่งกษัตริย์สู้รบอันนี้จะพลังสูงหน่อยนะครับ
อิสริยาภรณ์แห่งปราสาทสู้รบนี่ช่องไหนพี่
สำหรับ
ช่องนักรบป่ะ
ช่องเหรอครับ
อยู่ที่ช่องนักรบไหมช่องรองมาช่องที่2อ่ะ
ของผมนี่อยู่ในช่อง ไหนเอ่ย ช่องลาดครับ
ช่องลาด
อยู่
ช่องลาดใส่อันที่เท่าไหร่พี่
อยู่
ตอนนี้
อะไรนะครับ
อ๋อพี่ใส่อันที่
อิสริยาภรณ์แห่ง กษัตริย์สู้รบ
สู้รบก็คืออันแรกเนาะพลัง35,000นะเอ้ย35,000นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่35,000
อ่า ต่อไปครับช่องที่3
ส่วนนั้น ช่องที่3ถัดมาจากเมื่อกี้ทางด้านซ้าย ก็จะเป็น อิสริยาภรณ์ผู้ยิ่งใหญ่วิสามัญครับ
อิสริยาภรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ในช่องวิสามัญนะครับผมเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> อะไรนะ
อิสริย ลานประลองไออิสริยาภรณ์ประลอง
อิสริยาภรณ์ประลองใส่อิสริยาภรณ์ผู้ยิ่งใหญ่พลัง
ครับ
7,000 ใช่ป่ะพี่ 7,700 ป่ะ
พลัง19,000ครับ
โอ้19,000ก็คืออันสุดท้ายแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ของที่เราต้องหานี่คืออีก2อันที่อยู่ด้านล่างนี่
อันสูงสุดของ
หาได้จากไหนครับเนี่ย
ก็คือ อัปเกรดไปเรื่อยๆ
ก็การสังเคราะห์ในนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
ว่ามันต้องการอะไรนะครับเนี่ยครับเพื่อนพี่น้อง
ได้มาจากการอัพของภายในนี้แหละครับทั้งหมด
อ๋อนะครับผมบางทีเราก็ต้องสังเคราะห์ในนี้ด้วยบางทีเราก็ต้องเติมหรือว่าบางทีเราก็ต้องไปหาจากกิจกรรมด้วยนะครับ โอเคเนาะ
ใช่ครับ
โอเคต่อมาช่องที่4ครับ
ต่อมาช่องที่สี่ เป็นรูปถ้วยทองครับอิสริยาภรณ์แห่งอัศวิน ราชวิสา
อิสริยาภรณ์
อันนี้
รูปถ้วยทองนี่คืออยู่อิสริยาภรณ์นามป่ะ
ใช่ครับ
อิสริยาภรณ์นามใส่อันสุดท้ายหรือว่า อันแรกพี่ เฮ้ย
ที่ใส่อยู่อันสุดท้ายครับ
อันสุดท้ายคือพลัง 24,600 นะครับผมเนาะ
20,000ไป31,000ครับ
ฮะ ทำไมผมไม่มีวะอ๋อ
31,000
กดผิดนะครับนี่ครับอันสุดท้ายที่อิสริยาภรณ์นามเนาะอันสุดท้ายอันนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องหาอิสริยาภรณ์ราชใช่ไหมพี่
ต้องมันต้องหามาจาก
เนี่ยมียอดเยี่ยมอันหนึ่งแล้วก็วิสามัญอันหนึ่งใช่ไหม3อันใช่ไหมพี่
ครับผม
เราต้องหาจากไหนนะ
ใช่ ก็ทำการผสมครับ
ทำการผสม
เหมือนเดิม ทุกอันส่วนใหญ่จะเป็นการผสมทั้งหมด
โอเคเนาะก็ต้องผสมไล่มาเรื่อยๆเนี่ยสมมติว่าเราติ๊กดูได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเราแตะเข้ามาเลยมันก็จะ บอกนะครับว่า มันต้องการอิสริยาภรณ์ไม่ใช่อิสริยาภรณ์
ชนิดไหนบ้าง
อัศวินวิสามัญใช่ไหม1อัน อิสริยาภรณ์แห่งอัศวินราชยอดเยี่ยม1อันนะครับถึงจะได้
นะฮะ
อิสริยาภรณ์ราชใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
31,000มาใส่นะครับผม
ใช่
โอเคครับช่องที่5ครับ
ช่องที่ห้าเป็น อิสริยาภรณ์อัศวินครับวิสามัญ สำหรั
อิสริยาภรณ์
บผลิตจะอยู่ในช่องอิสริยาภรณ์ท้าทาย
สำหรับผลิตจะอยู่ในช่องท้าทายนะครับ วิสามัญนี่คือพลังเท่าไหร่พี่1,900ป่ะ
ครับ 1,000ใช่19,000ครับ
อันนี้ก็คือพี่ตั้มใส่อันสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยที่ผมติ๊กอยู่ก็คืออันนี้นะครับผมนะคือพลังต่อสู้19,998นะครับผมนะ
นะฮะ
ของที่เราจะต้องหาก็คืออิสริยาภรณ์วิสามัญ3อันนะครับแล้วก็อิสริยาภรณ์อัศวินยอดเยี่ยม1อันนะครับผม หาในนี้ได้ป่ะพี่หรือว่าเติม
ก็หาได้ครับ มันเป็นของอันนี้มีสิ่งของส่วนผสมที่สามารถหาได้ในเกม
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ช่องที่เท่าไหร่แล้วช่องที่6
อันต่อไปช่องที่6ผมใส่อันนี้จะเป็น อิสริยาภรณ์นักรบยิ่งใหญ่วิสามัญ
วิสามัญ
ครับผม
เดี๋ยวนะหาไม่เจอ
อ
<laughs> อยู่ช่องไหนพี่
ยู่ในช่องอิสริยาภรณ์นักรบครับ
อยู่ในช่องอิสริยาภรณ์นักรบ ก็คือช่องที่มี4อันใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ใส่อันสุดท้ายใช่ไหมครับพลัง31,000ใช่ไหม
ใช่ครับที่ผมใส่อัน
ก็คืออันนี้นะครับ การหานะครับก็จะมีอิสริยาภรณ์นักรบ แล้วก็อิสริยาภรณ์นักรบยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยม แล้วก็อิสริยาภรณ์ผู้ยิ่งใหญ่วิสามัญนะครับเนี่ยครับมันก็จะขึ้นเลยว่า010103เห็นไหมครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเนี่ยฮะตามที่เขา ให้เราไปหาเนาะ สังเคราะห์ในนี้ได้ไหมพี่
ใช่ สั่งเคาะได้ครับแต่มันจะมีอยู่อันนึงที่ต้องเติม
อันไหนครับพี่มีอิสริยาภรณ์ยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยม แล้วก็วิสามัญ เอ้ยไม่ใช่ ยิ่งใหญ่วิสามัญแล้วก็ นักรบ
อ๋ออันนี้สามารถหาได้ในเกมครับ แต่ถ้าจะเติมก็ได้ครับบางทีเขาจะมีเป็นแบบกิจกรรมเพิ่มเข้ามา
อ๋อ โอเคครับช่องที่7
ช่องที่7ก็คือ อิสริยาภรณ์วิสามัญครับอันนี้คือสามารถหาได้ในเกมเลย
อิสริยาภรณ์วิสามัญช่องไหนพี่
จะอยู่ในช่องอิสริยาภรณ์กิวครับ
จะอยู่ในช่องอิสริยาภรณ์กิวก็คืออันที่2นะครับ อันสุดท้ายใช่ไหมพลังต่อสู้ 3,498 นะครับผม
ใช่ครับ
อันที่หาก็จะมีอิสริยาภรณ์ดีเด่นแล้วก็อิสริยาภรณ์ดีเลิศแล้วก็อิสริยาภรณ์ยอดเยี่ยม
ครับ
3 อันนี้ค่อนข้างหาง่ายนะพี่เนาะ
พวกนี้สาม ใช่หาได้ในเกมทั้งหมด
เหมือนกับว่า drop ได้ใช่ไหม
ใช่ก็
ลงชั้นก็น่าจะ drop ได้ใช่ปะ
ลงชั้นนี่ไม่มีนะครับ
ลงชั้นไม่มีเหรอ
แต่เท่าที่ คือจะเป็นในร้านค้ากิวครับ
ในร้านค้ากิวทั้งหมดเลยว่าพี่3อัน
อ๋อไม่ครับจะเป็นเฉพาะอิสริยาภรณ์ดีเด่นแล้วเราต้องนำมาอัพ
อ๋อก็คือนี่นะครับที่ผมแตะอยู่เนาะ
เพื่อที่จะ ยอดเยี่ยมแล้วก็ขึ้นเป็นวิสามัญ
นะครับก่อนที่เราจะมาอันสุดท้ายเนี่ยเราต้องนะครับ จากกรอบสีฟ้ามาก่อนนะครับผมนะแล้วก็มากรอบสีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับผมนะต้องสั่งเคาะมาเรื่อยๆนะฮะ คือแบบว่าถ้าเราอยากได้อันที่มันสูงขึ้นนะครับผมเนาะ อยากได้ตัวที่มันพลังสูงขึ้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าใส่สีฟ้าแล้วพลังคุณจะเยอะเลย <laughs> โอเคครับช่องที่7ใช่ไหมเฮ้ย7หรือ6เฮ้ย
7กับ
8แล้วดิ ฮะ
8แต่ช่อง8ผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่า เนื่องจากผมยังหาอุปกรณ์มาผลิตไม่ครบ
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะครับว่าช่องที่8เนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมโอเคพี่
ช่องที่8นี่ก็คือ ในช่องของบรรดาศักดิ์ครับ
ในช่องของบรรดาศักดิ์นะครับเดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง นี่นะครับจะมีอยู่4อันนะครับผมนะอิสริยาภรณ์นะครับ มีอยู่4
สำหรับการ นี้ น่าจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่า ต้องใช้ระดับสูงสุด ของอิสริยาภรณ์นาม3อันเพื่อที่จะเอามาผลิต เป็นอิสริยาภรณ์ ลูกเอล ได้1ชิ้น
ลูกเอล1ชิ้นก็คือสีส้มอันแรกพลัง 35,000 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของที่จะต้องใช้ก็คืออิสริยาภรณ์แห่งอัศวินราชวิสามัญนะครับ
ใช่
3อันก็คือเราสังเคราะห์ตรงไหนเนี่ยช่องของอิสริยาภรณ์นามได้ไหม
เราต้องสังเคราะห์ในช่องอิสริยาภรณ์นามครับขึ้นมาทั้งหมด3อัน แล้วก็ เอามา สังเคราะห์ในช่อง พอได้ครบ3อันแล้วเราเอามาสังเคราะห์ในช่องบรรดาศักดิ์ครับ ได้เป็นอันดับแรก
เดี๋ยวนะผมย้อนดูแป๊บหนึ่งนะครับ อิสริยาภรณ์ศักดิ์อันนี้เป็นถ้วยทองใช่ไหม
ถ้วยทองนี่เป็นนามครับอิสริยาภรณ์นามต้องใช้ทั้งหมดอิสริยาภรณ์นามเนี่ยมันจะมีที่เป็นรูปถ้วยทองคืออิสริยาภรณ์อัศวินราชวิสามัญเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด3อัน เพื่อที่จะผลิตเป็นอิสริยาภรณ์ลูกเอล
อ่าฮะตอนนี้ อิสริยาภรณ์แห่งอัศวิน ราชวิสามัญเนาะอยู่ในช่องของ เฮ้ยมันอยู่ในช่องของนามป่ะพี่อยู่ไหม
อยู่ในช่องของนาม
อยู่ในช่องของนามก็คืออันสุดท้ายนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันสุดท้าย
ต้องผลิตทั้งหมด3อันครับเพื่อที่จะไปทำในช่องของบรรดาศักดิ์เป็นลูกเอล
อันสุดท้ายอันที่สองหรืออันสุดท้ายของนามเนี่ยอันสุดท้ายของนามใช่ไหม
อันสุดท้ายของนามครับ
อันสุดท้ายของนามก็คืออันนี้นี่หว่าอ๋อนี่ไงครับที่ผมติ๊กอยู่นะไม่ใช่ว่าพวกข้างล่างอีกนี่ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าพวกข้างล่างอีกนี่ไม่ใช่นะฮะเราต้องสังเคราะห์มาถึงตรงนี้แล้วก็
ไม่ใช่
สังเคราะห์ให้มันได้นะครับที่ผมแตะอยู่แค่นี้พอนะฮะมันก็จะได้นะครับ อิสริยาภรณ์แห่งอัศวินราชวิสามัญเนาะพลังต่อสู้ 31,982 ใช่ไหมพี่3อัน
ใช่
ถึงจะได้
ต้องใช้3อัน
ถึงจะมาได้ในช่องของอิสริยาภรณ์บรรดาศักดิ์ อันแรก ก็คืออิสริยาภรณ์ลูก เอลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเนาะพลังต่อสู้ก็ 35,177 นะครับผม
อันนี้จะใส่แยกกันนะครับ1ช่อง 1ช่องต่อ1อิสริยาภรณ์
หนึ่งช่องต่อหนึ่งอิสริยาภรณ์นี่ก็คือว่า
ในการใส่
เราเอาอิสริยาภรณ์ทั้งหมดในนี้มาใส่รวมกันไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นช่องใครช่องมัน
มันจะค่อนข้างที่สับสนนิดนึงนะครับเพื่อนพี่น้องก็คือว่าเนี่ยครับเราสามารถสังเคราะห์ สลับกันไปนะครับอย่างเช่นแบบเนี่ยฮะ นามกิวเนี่ยครับเทศกาลนักรบเนี่ยมันจะสลับกันก็คือ มันจะมีบอกอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่าในการสังเคราะห์มันก็จะสลับกันในนี้เลยใช่ไหมพี่เนาะ สามารถหาของกันได้ในนี้เลย
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็มันจะมีบางอย่างที่ต้องเติมอย่างเช่น อิสริยาภรณ์เทศกาลเนี่ยครับเขาจะมาเป็นช่วงจังหวะของเขา
อิสริยาภรณ์เทศกาลก็โอ้โหมีเยอะเลยนะมีตั้ง10อันนะครับ
อาจจะมา นะฮะบางทีก็อาจจะมาในพันต้าบางทีก็อาจจะมาแบบในรูปแบบของการเติมเงินถึงจำนวนที่กำหนดแล้วก็จะได้รับ
นี่คือเราต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็ต้องใช้ความจำนิดนึงนะครับผมนะถ้าหากว่าจะทำช่องนั้นจริงๆใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ สำหรับการทำอิสริยาภรณ์นี่รู้สึกว่าจะยุ่งเหยิงนิดนึง
อ่าฮะ
ต้องมีสติในการผลิตถ้าไม่งั้นอาจจะเสียของได้
อ่าฮะ เติมผิดพลาดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ครับ เติมผิดชีวิตเปลี่ยนผลิตผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันครับ
<laughs> ใช่ครับเนี่ย คือคนที่ไม่รู้อาจจะเห็นแค่ว่าจุดแดงๆขึ้นที่อิสริยาภรณ์แบบนี้นะครับแล้วก็สังเคราะห์ไปแบบที่ไม่รู้อ่ะนะครับผมนะก็อาจจะเสียเปล่าใช่ไหมพี่เสียทั้งเงินเสียทั้งของด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคเนาะ มีอะไรอีกเอ่ย มี
ก็ไม่มีแล้วครับอิสริยาภรณ์
<laughs> ตอนนี้กำลังเข่งวิชาที่จะทำเนี่ย
ครบทั้งหมดแล้วที่อธิบายไป
อ่า โอเคนะฮะถ้างงตรงไหนที่แบบว่าพวกผมเนี่ยมาอธิบายทั้งสองคนเนี่ยอาจจะงงหรือว่าอาจจะ
8อัน
มีนิดนึงนะครับก็ลองสอบถามกับพี่ตั้มได้ทางFacebook Messenger ก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ตั้มเขาอยู่ในกลุ่ม New Mini Battle Thailand ของเราได้นะครับผมนะพิมพ์ไปสอบถามพร้อมรูปได้นะครับผม
ครับผม
ห้ามสอบถามเรื่องเงินนะครับ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับสำหรับเรื่องอิสริยาภรณ์นะครับถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็เนี่ยนะครับลองทักถามพี่ตั้มดูได้เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำสักเท่าไหร่นะฮะในการหาก็มีหลายรูปแบบเนาะพี่ตั้มเนาะ
ใช่
มีทั้งเติมมีทั้งลงด่านนะครับแล้วก็ การสังเคราะห์ในตัวของมันเองนะครับก็คือในห้องสังเคราะห์อิสริยาภรณ์เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็
อ่าฮะ
ลากันเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ